ไปไม่ไปแต่ไม่มีอารมณ์
แล้วชอบแบบไหนอ่ะ
ชอบอิสระชอบไปเองไงอันนี้ไปคือไปในงานไงไม่ได้มีอารมณ์สุนทรีเลยมีแต่วางแผนเฮ้ยเดี๋ยวมากินนี่นี่เฮ้ย
ก็
ต้องวางแผนอยู่ในหัว
แต่อันนี้ก็วางแผนนะแต่มันเป็นงานเป็นธุรกิจของเราเองเนาะ
ว่าจะอยู่ตัวดีได้ลุงปองได้แม่บ้าน
แล้วลุงปองมาอยู่ที่นี่ด้วยไหมอ่ะ
มา
อ๋อ
จะพาดูห้องก็ไม่มีห้องให้ดู
อ๋อเขาก็อยู่บ้านคุณแม่นู้นน่ะเนาะ
พาเดินดูได้ชั้นสามวิวสวย
นี่ เจ้าของหอพักสายสมร <laughs> วันนี้ มา น้องเขาเอาไอ้ไม้นี้ให้ก็เลยมาจากแม่แตง เนี่ยมาเอามากับน้องดุ๊กนี่อันนี้รถน้องเอ๋เหรอ263เนี่ย
ครับ
อ๋อ โตต้าเหมือนกัน แล้วก็วีออส
เก่าแล้ว
ทุกคนที่เป็นนักเรียนจะต้องมีมอไซค์นะ ไม่มีใครเดินเลยเนาะ
ส่วน มี ห้าห้องข้างบน
อ๋อ
ครับ
มันก็ใกล้อะนะเดินแล้วเข้าประตูหลังเนี่ยเนาะ
ใช่
หอพักพี่สายสมรเนี่ยสวยมากเลยสะอาดสะอาดสีก็สวยด้วย Follow your heart
นี่จ้างเด็กขาปัดว่าเด็กมช
อ๋อเออมชมาพักที่นี่เหรอ
มาทำงาน
อ๋อ นึกว่าอันนี้มันแดนนี่มันแดนแม่โจ้เนาะ
จะจบไอทีเนาะ เก่งเนาะ
ได้นิดนึง
แม่ดีแม่เก่ง
ครับ
คนทำงานที่ดินผู้หญิงนะเก่งหมดน้องเอ๋เลี้ยงลูกเออคนเดียวนี่ก็ดูพี่สายสมรนั่นก็น้องเอ๋เห็นไหมเลี้ยงลูกคนเดียว
มันต้องเนาะ แม่เขาเก่งสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้คุณแม่นี่แบบว่าโห เบอร์หนึ่งเลยอ่ะ ตัวพ่อเลยอ่ะ
ผมบอกว่าผมไม่ได้ครึ่งเขาบอกแกไม่ได้เสี้ยวฉันหรอก
ใช่ไม่ได้ไม่มีใครได้อ่ะโอ้โหแกมาขนาดนี้น้าว่าเก่งนะก็ยังได้เท่านี้นะแต่คุณแม่นี่แบบโอ้โห สุดยอดจริงอะแกสู้มาเนาะ จากแกมาเริ่มหอนี่หอแรกใช่ไหมแกเล่าให้ฟังนะ
หอแรก
เออ
ซื้อต่อเข้ามา
นั่นน่ะ
เจ้าของเป็นคุณหมอหอดี
แกเก่งจริงๆเลยอ่ะแกยืนหยัดมาได้โอ้โห
วันนั้นโพสต์ลงเฟซ
เออ
หอพักสะอาดจับแมงสาบอาบน้ำทุกตัว
<laughs>
โอ้ลงทุนทำ
มันโดนใจนะพูดอย่างนี้นะเออคนก็สนใจว่าเฮ้ยกูอยากจะไปพักว่ะอย่างเงี้ยเนาะ
ถามว่ามีไหมแมงสาบมีโหไปจับพอมาบอกปุ๊บเฮ้ยใส่ถุงมือครับ
<laughs>
เดี๋ยวนี้ก็จัดการขยะ หน้าที่หลักคือปัดกวาดเช็ดถูเช็ดทุกอย่าง
นี่หอพักสายสมรแต่อันนั้น หอพักวัฒนานั่นของคนอื่นไม่ใช่ แต่อันนู้นเขาอีกแนวหนึ่งนะเขารายวันเนาะอันนั้นนะ
เขาก็รายเดือน
เออรายเดือนด้วยเหรอ
แต่หอเงียบมากถ้าเราบอกว่าหลัง4 ทุ่มส่งเสียงดัง
ของ
แล้วก็มีมาตรการค้างค่าเช่าเราจะเตือน
ไม่ ของเขาไม่ได้นินทานะมันดูโลโซมากเลยเนาะ ของเขาอะ
เขาแม่บ้านเขาจ้างแม่บ้านดูแล
อ๋อ
อันนี้ก็จ้างแม่บ้านแต่เรา
เออ
ทำด้วยใจ
แต่อันนี้มันดูโออากว่า
แม่บ้านอยากได้อะไรอยากได้ไม้กวาดยาวโอเคไปซื้อด้วยกันกวาดเข้าเงิน
เออเออ อันนั้นเขาไม่ค่อยมาดูเลยมั้งน่ะเนาะ เจ้าของเขาอะมาไหม
เจ้าของบางคนรวยไงซื้อทิ้ง
อ๋อ
อันนี้ก็เจ้าของรวยเขา ลูกก็เลย
<laughs> นี่ให้ลูกให้ลูกเออให้ลูกทำ
เขาไม่ทำ ก็ถือว่าถูกหวย
ถูกหวยถูกหวยให้ลูกทำ
แต่เหนื่อยนะใหม่ๆนี่แบบ
แล้วกลางคืนน้องเอ๋ไปนอนบ้านนู้นใช่ไหมแล้วก็
ก็เมื่อคืนนอนนี่ครับแต่นี่หนวกหู
อ๋อ
ปั๊มน้ำดังทั้งคืน
อ๋อใช้น้ำบาดาล
ดังเพราะใช้กันทั้งวันไง
อืมอืม ใช่ใช่
ตีสี่ยังดังเลยอ่ะตีสองตีสามยังดังเลยอ่ะ
นะ น้ำบาดาลเนี่ยบ้านน้าก็เหมือนกันแต่ก่อนก็ใช้ตอนนี้เป็นประปาหมู่บ้านละ โอ้วันนี้มา <laughs> มาสันทรายได้กิน อร่อยมากเลย
เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เหมือนกันมาต้อนรับนะ
อ๋อ
อันนี้ก็เก่งเนาะแม่ก็เก่ง
ขี่มาเรื่อยๆเขาทำถนนกันโอ้โห
เออใช่
ตรงหน้าแม่โจ้ขยายเล่นนะพี่
น่าจะ
อ๋อ
เหมือนตรงแม่แตงก็ขยาย
นี่รถน้องเอ
ขี่ตั้งแต่มาตั้งแต่แม่แตง
ลูกชายลูกชาย
ทางมันเปลี่ยนครับ
ลูกชายพี่สายสมร
กว้างกว้าง
นี่
แต่แม่แตงก็น่าอยู่เนาะเงียบสงบ
เนี่ยพอได้อยู่
เราไม่ทำอะไรอ่ะ เพราะ เอาว่าเปลี่ยนไม่งั้นมัน
นี่ นี่รถเราวีออสมาจากแม่แตง
เที่ยวเลย รถไฟ กับคาเฟ่แมว
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับอันนี้ถ่ายอันนี้หน่อยอันนี้น้องเอกเขาให้น้องดุ๊กเนี่ยวันนี้มาเอาอันนี้ด้วย
คาเฟ่แมว
ไม้เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
มีอะไรก็อย่าทิ้งนะน้องเอ๋น้องดุ๊กเขาซ่อมได้พวกทีวีเก่าอะไรเก่าเนี่ย
บักกีเอาไหม
เอาพี่
เขาเอานะน้องดุ๊ก
เอาไปเลยบักกี
อะไร
เพราะว่าเขาเป็นอิเล็กเขาซ่อมได้ไงอะไรที่มันเสียไง
ก็ได้พี่ ลงทีวี
อันนี้ก็ฝรั่งทิ้ง
อ๋อเอา
ไอโฟนเอาไปเลย
บัตรกี บัตรกีคนมันไม่เอาโอ้ดีโอ้บัตรกีใหม่เลย
นี่เคสไอโฟน ใหม่ของฝรั่ง
เอาเคสก็เอา
เอาไปเลย
คนมันไม่ใช้เหรอบัตรกี
มันทิ้ง
มันทิ้งเหรอ
ที่นี่เราจะเก็บถ้าทิ้งเกินเดือน2 เดือนเราจะโอเคจำหน่าย
อ๋อจะทิ้งเลยใช่ไหมอ๋อ โอ้นี่ดุ๊กเป็นช่างซ่อมนี่ดุ๊กก็ไปซ่อมสบายใช้ได้เลยเนี่ย
ใช้ได้ไม่ได้ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะ
ได้โอ้ดีเลยพี่
อ๋อดีจัง
หมอนเหมือนเอาไหมเนี่ยหมอนเนี่ยเอาไปเลย
เอา
เอาสิ
อะไร
เอาเลย
แล้ว
ที่ว่าจอคอมอะไร
จอคอม
จอทีวีมันเก่ามันดิจิตอลไม่แนะนำ
เก่าเหรอ ไม่ดีเลยเหรอ
เออ
ยังไงมัน
มันดูแล้วเดี๋ยวจะเสียอารมณ์
อ๋อเหรอ
เอามาก็ได้พี่ผมมีกล่องดิจิตอลจะได้แกดูทีวีข้างบน ขี้เกียจ
ซื้อใหม่ถูกกว่าอันนี้มันถ้าของไม่ดีแม่บอกอย่างนี้หมอเนี่ยเอาไปเลย
ลูกมันไม่ใช่นุ่น
เหรอ
เออแม่จะเอานุ่นลูกอันนี้ไม่ใช่นุ่นมันเป็นนั้นไม่เอาถ้านุ่นนี่แม่ไปเปลี่ยนปอกใหม่ไง
ผมหาดู
อ๋อยาง
อันนี้มันไม่ใช่นุ่นเอองี้ไม่เอา
ยางใช่ไหมเออได้ได้
เออมันเป็นอันนี้ไม่เอาแต่ถ้าเป็นไอ้เป็นนุ่นอ่ะเราก็ไปซื้อผ้ามาทำปอกมันใหม่
อ๋อ
เพราะเราก็มีห้องพักเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่
ดีได้บางทีผมน่าจะใช้ได้ดีอะ
หมอดุกดีดุกได้บัตรกีนี่ก็ดีแล้ว
เพราะฝรั่งทิ้ง
ฝรั่งอ๋อฝรั่งมาเช่าเหรอพี่ฝรั่งมาเช่าทิ้ง
อ๋อ
ที่นี่ต้องบริหารฝรั่งมาเช่าอยู่เดือนคนจีนต่างชาติมาเช่าเดือนมีเวียดนามมาเช่า
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ไอ้โฮมสเตย์ที่บ้านคุณแม่นั้นก็เต็มใช่ไหมเนี่ยคุยกับคุณแม่อ๋อน้องเอ๋ส่งไปเหรอ
ผมส่งไป ของเราทำเลดีมากตรงนี้
อ๋อ
เต็มล้นอะตรงนี้
อันนั้นเป็นหลังอะเนาะ มีเจ็ดหลังเนาะอันนู้นน่ะเนาะ
แปลก
แปดเหรออ๋อ
แล้วมันเก่ง
น้องเอ๋อันเนี้ยเหรอต้นที่น้องเอ๋ว่า
หลอดไฟเอาไหมหลอดไฟเป็นหลอดไฟได้นะ
ไม่ได้เอาหมดเลย
น้องเอ๋นี่ใช่ไหมต้นไม้ที่ล้ำกันอะ
อ๋อ
เอา
อ๋อหลอดพวกบาลานเนี่ย
อืม
อืม
ผมใช้ LED อะ
มันใช้ LED แล้วใช่ไหม
ใช้ได้ทั้งบอกให้เก็บไว้ก็เลยเก็บ
ใช้ได้อ๋อช่างเขาบอกใช้ได้ เออได้ได้ บอกใช้ได้ก็โอเค เดี๋ยว เผื่อไว้เปลี่ยนอะไรก็ได้
ได้อยู่
อ๋อจอคอมมันเป็นรุ่นเก่าพี่
เออมันดูแล้วแบบเดี๋ยวจะเสียเรามันดูแล้วแบบเข้าติดไม่ติดอะไรเงี้ย
มันยังไง อ๋อขาวดำเหรอ
ผมว่าแนะนำสมาร์ททีวีรุ่นใหม่นี้ถูกมาก